สวัสดีครับ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน มาตรการความปลอดภัยเป็นยังไงไปดูกัน
การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา มีโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา อาคารสถานที่อยู่ในความมั่นคง และสภาพแวดล้อมปลอดภัย เหมาะสมพร้อมใช้ประโยชน์ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าต่อการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา
นี่คือทางเดินไปศาลพระไปกันเลย นี่คือศาลพระของโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน โรงเรียนของเรามีมาตรการความปลอดภัยครบทุกด้าน
สร้างความตระหนักและให้ความรู้การรักษาความปลอดภัยแก่นักเรียน จัดทำป้ายข้อควรระวังด้านความปลอดภัย ซ่อมแซมส่วนประกอบอาคารให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย
คุณจาคะทำอะไรอยู่คะ
ติดกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยเด็กๆกับผู้ปกครองมารับเด็กเวลากลับบ้านครับ
จัดครูเวรคอยรับส่งนักเรียนที่ประตูเข้าออก และส่งนักเรียนขึ้นรถนักเรียนกลับบ้าน
เข้าไปนั่งข้างในค่ะขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปแล้วก็เอากระเป๋าเข้าไป มานั่งลง
กำหนดมาตรการเสริมสร้างความปลอดภัยครบทุกด้าน 1. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ ไปรับน้องรับหลานเป็นอย่างนี้นะ แต่เหตุการณ์ ตอนนี้ผม ที่ผมช่วยครูเฉยๆ ไปรับหลานไปรับลูกที่
2. ภัยที่เกิดจากความรุนแรง 3. ภัยที่เกิดจากการละเมิดลิขสิทธิ์ 4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ มีแผนเผชิญเหตุ การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาตามสถานการณ์และตามบริบทของโรงเรียน มีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาครบทุกขั้นตอน
บ้านหนองคัน
ขอจบการนำเสนอ
มาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาเพียงแค่นี้ค่ะ